อ๋ย กอเอ๋ย กอไก่ ขอไข่ ขอไข่ไหม ขอไข่อะไร
ไม่เล่า
ขอขวด คอควาย คอคน คอระฆัง งองู จอจาน จอจานอะไร
จอจานสวยสวยจัง
จอจริง จอช้าง
อืม
จอโซ่
ลอง
จอกระจือ ยอผู้หญิง สอสลา ตัวประตัก
จะมันบาดที่แล้วเนาะ
ตอประตักหุนหันสอสถาน ตอนำโททอผู้เฒ่าดอเด็ก ต่อเต่า ทอ ทอเต่าแล้วทอถุง ทอทหาร โดเก่ง ทอธง ทอธงอะไร โอ้เก่ง นอนทอธงคนนิยมนอนหนู บอใบไม้ ถึงวัดแล้ว
ถึงวัดแล
ใบไม้ทางตรงปอป้ลา
ว
พอพึ่ง
อืม
เอา
อื
โอ้ถึงวัดแล้วเก่งจังเลยเก่งจังเลยรู้จัก
ม
ก็มีมากไว้เนาะ
ถึงวัดหลวงปู่หมุนแล้ว
เออเก่งจังเลยรู้จักถึงวัดแล้ว
เออถึงวัดแล้วไปไหว้ปู่ ไปไหว้หลวงปู่หมุน
ถึงวัดแล้ว
ถึงวัดแล้วไปลูกไป
โอ้ ถึงวัดแล้ว